สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยึดรถหรูหนึ่งร้อยสิบล้านแก๊งพนันออนไลน์ดาราหนุ่มย้ายรถซุกโกดังเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรณีสำนักงานตำรวจแห่งชาติทลายเครือข่ายเว็บไซต์พนันออนไลน์เครือข่ายซาเกมเซ็กซี่เกม ยู เอฟ เอ โดยจับกุมนายแทนไทยณรงค์กูลพร้อมพวก ห้า คนตามหมายจับศาลอาญาที่ หนึ่งห้าสี่หก หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ทับ สองห้าหกสาม ลงวันที่ เก้า ตุลาคมโดยพบว่ามีการยึดของกลางเงินสด หนึ่ง ล้านบาท รถหรู สิบเอ็ด คัน อาทิ Porsche Carrera S Coupe Nissan จี ที อาร์ Benz ซี สี่สิบสาม Toyota Alphard นาฬิกาและเครื่องประดับ สมุดบัญชีธนาคาร ห้าสิบ บัญชี และเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเปิดบัญชีจำนวนมากคอมพิวเตอร์ ยี่สิบหก ชุด และโทรศัพท์มือถือ หนึ่งร้อยแปด เครื่อง รวมมูลค่ากว่า เจ็ดสิบห้า ล้านบาท ล่าสุดพลตำรวจตรีสันติชัยนิรามัย ผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล หัวหน้าศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือสปอสตรเปิดเผยว่าจากการขยายผลติดตามยึดทรัพย์ จนพบว่ามีการนำทรัพย์สินไปซุกซ่อนในโกดังไม่มีชื่อ ซอยบางใหญ่บางโครัดสี่ หมู่ที่ห้า ตำบลบางท่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี โดยพบรถมูลค่ารวม หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท หนึ่ง Lamborghini Aventador เอส วี เจ ห้าสิบ ล้านบาท สอง McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส สามสิบ ล้านบาท สาม Audi อาร์ เอส วี เท็น Coupe สิบแปด ล้านบาท สี่ Nissan จี ที อาร์ สิบสอง ล้านบาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินดังกล่าวมาซ่อนที่โกดังหมายเลขหกทั้งนี้พบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่ามีดาราหนุ่มรายหนึ่งได้เป็นผู้เคลื่อนย้ายรถทั้งหมดออกจากบ้านของผู้ต้องหาที่ถูกจับไปก่อนหน้าที่มาซ่อนที่โกดังดังกล่าวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ